อันนี้ผมมากับเติ้ลสองคนและมาสำรวจที่ต่อ เราจะไปหา trader ไหมซื้อน้ำกินซะหน่อย
ไม่เราไม่ต้องทำอะไรหรอก
ฮะ
เราแค่กายบริหารรักษาทุกอาการ
<laughs> เอาพะล่ะตกคือตายได้เลยนะตรงนี้เอาไหม เออนี่ไงนี่ได้เจอได้แล้วนี่ไงกำลังขึ้นที่สูงๆเลยฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ยสูงนี่หว่า เฮ้ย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 อย่าเพิ่งยังไม่รีบยังไม่รีบ ตรงนี้หรือเปล่าวะสูงๆน้องบอกเราสูง
ก็ตรงที่เขาบอกไง
มันนี่สูงกว่านี้อีกอะ เออทำเป็นห้องสำรองไหมเผื่อจะฉุกเฉินจริงๆอะ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยกายผ้าดีกว่า โอ้โหไม่ตาย ฮึฮึฮึ หลับปุ๋ยเลย
ตรงเลย
โอ้ยเออเตอร์กินเนื้อได้นะสุกพอดีเลย เฮ้ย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 ลุกไปเอาของนิดนึงไม่ได้เลยนะ เออหลังนี้นี่หว่า นี่ โอ้ยสามกะโหลกเอง มีรถด้วยโอ้โหนี่บ้านเหลืออะไรวะเนี่ย สภาพนี้ ยับยูยี่ อ้าว เจอของแล้ว ว้ายอย่าจิตกะบะติกิสกะ โอ้ย อย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้ล็อกพิก
เทรดเทรดเดอร์ตรงนี้เคยมายัง
วาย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  trader ตรงไหน
ตรงเนี้ย ฝาแฝดอะ
เอ้ยไม่ใช่เหรอเอ็งอยู่ไหนอะ อ๋อโอ้โหปากกาแบบเอ้ยไม่เคย ของ trader อ้าวเดี๋ยวนะ คนเดียวกันกับอีกคนที่เราเคยไปนี่ดีกว่าแมปพุ่งตรง เสียเวลา
เอ๊ะรู้สึกแปลก
ว่ารู้สึกไง
ๆอ๋อไม่ใช่ มันมีขายอยู่99นัดนัดละ33
โอ้ย
บาท
ก็มันนัดละไอ้นี่ไง นัดละใส่ใจ
โอ้ ถ้าเอา99นั้นก็ต้อง3,200
เฮ้ย ตื้น AK สีฟ้าเอาไหม
อืม เอเคสีฟ้า
ใช่ damage 48.7 เอาไหม
เอามาก็ได้
<laughs> อันนี้มีแล้วไม่เอา
เอามา เอามาจะได้เอาเอเคอันอื่นไปขาย
ปึ๊บ เฮ้ยใส่ได้
ทำไมมันคึมๆเดี๋ยวมันเริ่มมาตอนไหนเนี่ย
มาแล้ว
ไอ้ ซอมบี้อะ
อ๋อประมาณ 3-4 ทุ่มอะ
อันนี้มันเริ่มคือเรากลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยว ลืมจักรยานตัวเอง ปั่นมาเลยนะเร็วๆลุย ตอนนี้ นรกกำลังมา ว่าอยู่ใครไม่วางอะไร ซ่อม AK ให้แล้วกันซ่อม AK ซ่อมปืนอื่น
วิ่งซอมบี้ทหาร
ตอนนี้สามารถคราฟของได้เยอะอยู่นะตอนนี้ ดูก่อนนะถ้าคราฟอะไรได้บ้างตอนนี้นะ เฮ้ยลูกซองคราฟได้แล้วโอเค คราฟลูกซองได้แล้วตอนนี้ ซองแฝดคราฟได้แล้ว sniper craft ได้แล้ว ปืน craft อะไรได้บ้างเนี่ย ต้องหยิบเหล็กออกมาดูเว้ย ได้รู้ว่า craft อะไรได้บ้าง craft อะไรได้บ้างเอ่ย มาเป็นบอล craft ได้แล้ว
ไอ้ทางขึ้นข้างหลังซอมบี้มันขึ้นได้นะ
ตรงไหน
ทางขึ้นข้างหลังอ่ะ
ไอ้ทางขึ้นบันไดเหรอ
เออ เพื่อแบบมันบักต่อตัวขึ้นมา
บล็อกต่อตัวก็ ต้องทำลายเลย โอเคหมดปัญหาแล้ว โอเคดูใหม่ รอไว้รอมันมา นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อไฟ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย อ๋อ เครื่อง ปั่นไฟ ขวาน นี่ก็คราฟได้แล้วโอ้คราฟได้หลายอย่างเลยนี่หว่า บางอย่างยังคราฟไม่ได้ เซ็งเป็ด ตัวนะ
อืม
AK ฟ้า AK มัน AK ขั้นสุดท้ายอ่ะ น่าขอดูก่อนมัน AK อะไรวะ AK สูงสุดคือสีฟ้าตอนเนี้ย แต่นะ AK อยู่ไหนอะ
มันมาเคลียร์ตรงนี้อยู่
ซอมบี้เหรอ
เคลียร์ตรงทางขึ้น
ถ้ามีไม้ก็อุดไว้หน่อยนะคาบไม้แล้วก็อุดไว้ด้วยเดี๋ยว ลงไปดูก่อนดีกว่า18แล้วมันยังไม่มาหรอกตอนเนี้ยช่วงเวลายังไม่มาหรอก มาแล้วมาแล้ว เสียงงี้ เพลงมาแล้วเรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระทึกมากเลย
อุ้ยโอ้โหกระตุกขนาดนี้ มันกระตุกอะ
นี่ไงตรงนี้จริงด้วย มันขึ้นมาไม่ได้ มันกำลังตีอยู่
โอเค มันกำลังตี โอเค เตรียม จักรยานแวะเพื่อเหตุฉุกเฉิน เผื่อมันขึ้นมาได้เราจะลงบันไดตรงนี้เติ้ล เฮ้ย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  ต้นมาแล้วมาแล้ว อ้าว อ้าวตาย ขึ้นมาจากตรงไหนวะ
ตรงไหน เจอตรงไหนอ่ะ
นี่ไง มันตายแล้วมันขึ้นมาจากตรงไหนวะ เฮ้ยโอ้โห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  เฮ้ยรั้วเฮ้ยรั้วเหล็กดีว่ะ
พังแล้วหรือเปล่ายัง
โอ้ทหารอือ
อุ้ย
เออ
ตัวเขียว
อะไรวะ ซ่อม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  จากบอก engineer รีพอร์ตพี โอ้โหตัวใหญ่ เฮ้ย มันเลือกตีหลายทางเลยนี่หว่า
ตาย
อือ นี่ แม่งตีแตกเลยตรงนี้ เมื่อไหร่ว่าจะจบสักทีเนี่ย
เพลงเบาแล้ว หรือเปล่า
เพลงยังดังอยู่เลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มัน เป็นวันที่โหดจังวะ
อ๋อนี่คือทางขึ้นเหรอ
อ๋อใช่ทำไว้ สำรองไว้ก่อน กันความชิบเป่ง กระสุนเราไม่พร้อมไงเติ้ลแล้วก็เลยอย่างเงี้ยแหละจนตรอกสุด
ใช้ใช้หมดไปแล้ว
ๆใช่ ตอนนี้ก็เก็บสำรองไว้ก่อน จะไม่ใช้เยอะเพราะเก็บเผื่อๆไว้ก่อน
เหลือ33นัดทั้งตัว
ปืนพกเหลือ110 100ประมาณ125นัดประมาณเนี้ย ลูกซองเหลือแค่9นัดสุดท้าย น่าซื้อไดนาไมต์มาสักทีระเบิดบะระเบิดตายให้มือปลาให้เละเลย ทำไรอ่ะอย่าตีเตาเผานะ เฮ้ย จบแล้ว
เช้าแล้ว
แต่ตัวข้างล่างเยอะยังมีอยู่เลย ลงไหม เฮ้ยตัววิ่งกันแล้วเลยว่ะ ตอนนี้กระสุนยังเหลือ เฮ้ย
อ่ะ
โหแม่งโดด มันจะขุดโอ้โห
อ่ะ
เฮ้ย เออ เสียงเงียบมั้ง โอ้ไม่ตายว่ะครั้งนี้ เป็นไปได้ เตอร์มันตรงนี้ มันเจาะให้เราแล้ว
ตรงไหน
นี่ไงแม่งกำลังมาเลย เติ้ลลงมานี่เลย อ๋อนี่โอ้โห
อ๋อนี่
นี่ ขวานแรงหน่อยน้อง เนี่ยเห็นมันเดินเนี่ย เห็นมันเดินไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาทางนี้อ๋อบันได
น่าจะใช่มั้งไม่รู้ เห็นประตูมันหาย นี่
โอ้โหแน่นอน โห
โอ้โห ดูดิ ว่าเป็นรูเลย เป็นรูเลย
โอ้เราต้องไปฟาร์มกันโอ้โหตรงนี้
เอ้ย หรือว่าตรงนี้
เราต้องไปฟาร์มกระสุนแล้วล่ะเติ้ลเอาไหม โอเคทุกคนขอจบไปแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยว part หน้าเราจะไปหากระสุนกันนะใช่ไหมเติ้ล
อืม
คนแก่ที่มีกล้าม